สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ
LCD TV Thailand On Air อยู่กับผมนายโรมันครับ
On Air ผมเดียเซอร์ครับ
คุณเดียเซอร์
ครับผม
เป็นไงบ้างเราเพิ่งไปงานเปิดตัวของ Sony Android TV มา
ผมประทับใจมากเลยครับ
ประทับใจนี่ประทับใจใน Pretty หรือเปล่า
ประทับใจในตัวทีวีสิครับ
ทีวีใช่ไหมอ๋อผมเห็นคุณชอบไปหมกตัวอยู่ที่ซุ้ม Pretty
อ๋อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็เลยคิดว่าคำตอบเป็นแบบนั้นอ่ะวันนี้เรามีทีวี
อืม
Android จาก Sony มา Review ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ
ครับผม
แนะนำตัวก่อน หมายถึงว่าเจ้าตัวทีวีนะไม่ให้ตัวพวกเรา
อ่า
เจ้าตัวนี้ก็คือ 50W800C
อืม
มีขนาดใหญ่ถึง
50 นิ้ว
นะครับ แล้วก็เป็น Android TV รุ่นแรกของ Sony ในปี 2015 นี้ด้วย
ครับผม
นะครับอ่ะเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ดีไซน์กันก่อนคุณเดียเซอร์
ครับ
ขาตั้งเนี่ยเรียวๆ สวยๆ แบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกไหม
Silver Mirror Sharp ครับ
โอ้โห ภาษาอังกฤษคุณนี่ยอดเยี่ยมมากนะครับ
อ่า
แต่ว่าไอตัวที่เราได้มาทดสอบเนี่ยมันเป็นตัว sample นะเราก็จะเห็นขาตั้งเป็นสีดำ
ครับ อืม
ของเราเนี่ยได้ไม่เหมือนใครนะเป็น Black Edition
ของจริงเนี่ยจะเป็นขาตั้งสีเงินนะครับ
ครับ
อ่า
ก็ส่วนตัวเครื่องเนี่ยก็มีดีไซน์ที่ถือว่าบางเฉียบสวยงาม
ครับ
ก็ประกอบแล้วก็ยกทีวีคนเดียวได้อย่างสบายมาก
ใช่ 50 นิ้วเป็นถือว่ายังเบาอยู่
ยังเบาอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็มาดูในเรื่องของภาพบ้าง ตัวนี้นะครับมีความละเอียดแบบ Full HD นะครับใช้หลอด
อืม
backlight แบบ Edge LED นะครับที่ผมชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็คือเรื่องของโหมดภาพสำเร็จรูป
ครับ อืม
ไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะ
อ้าวเหรอครับ
โหมดภาพสำเร็จรูปเนี่ยคือมันมีให้มาเยอะ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ให้มัน matching กับรายการที่เรารับชมอยู่ได้
งั้นเดี๋ยวผมให้คุณโรมันแนะนำนิดนึงได้ไหมครับว่าเราควรจะใช้โหมดไหนดี
อย่างถ้าเราดูหนังเนี่ยก็สามารถใช้โหมดอย่าง Cinema Home
อืม
แปลตรงตัวเลยโหมดดูหนังภายในบ้าน
ครับ
หรือว่าโหมด Custom ก็ได้ พวกนี้เนี่ยสีสันนี่ถือว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็ให้ภาพที่สบายตา
ครับ
นะครับ หรือถ้าท่านเล่นเกมชอบเล่นเกมไหม
ชอบครับชอบ
Play 3หรือ Play 4
อุ๊ย อันนี้ไม่ต้องครับ ในนี้เขามีเกมให้เล่น
อุ้ยมีเกมให้เล่นด้วย
ครับผม
คือถึงแม้ว่าเราจะเล่นเกมแบบแอปจาก Android หรือว่าต่อเครื่องเล่นเนี่ย มันมีโหมดเกมออกมาให้เราก็สามารถกดเลือกได้
อืม
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคืออย่างพวกการ์ตูนแอนิเมชัน
ครับ
เราก็สามารถกดไปที่โหมดแอนิเมชันได้สีสันก็สดใสขึ้นว่างั้นเถอะ
แล้วรุ่นนี้มีพวกการช่วยเรื่องภาพเคลื่อนไหวไหมครับ
ใช่ครับ มีในเรื่องของ motion flow
อืม
motion flow คือการแทรกเฟรมภาพ ให้ภาพมีความลื่นไหลขึ้นนะ มีหลายระดับเราสามารถเลือกใช้ได้
ครับ
แต่จากที่เราทดสอบมาเนี่ย เนื่องจากชิปประมวลผลเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใช้ก็ยังถือว่าพอเอาอยู่ละ
อืม
นะครับ
แล้วนอกจากเรื่องภาพเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยรุ่นนี้ยังมีอะไรพิเศษอีกไหมครับ
ตัวนี้มีเทคโนโลยีภาพ 3 มิตินะครับ เป็นแบบ
อืม
Active นะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าในชุดเนี่ยไม่แถมแว่นมาให้ แต่เราสามารถไปซื้อเพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์เสริมได้
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวผมเอาแว่นมาให้คุณดูเล็กน้อย นี่คือแว่นตา 3 มิติของ Sony นี่
อุ๊ยสวยนะครับเนี่ยดีไซน์
แน่นอนก็คุณสามารถใช้แทนแว่นของคุณได้เลยอ่ะ
โอ้จริงเหรอครับ
ลองใส่ให้ดูสักหน่อยไหม โอ้โหหล่อขึ้นเป็นกองเว้ย
เฮ้ยนี่ผมรู้สึกว่าเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ย
ผมก็ว่าคุณเท่ขึ้นนะฮะก็3มิติที่เราลองทดสอบกันเนี่ยก็คือจากเรื่อง Step Up 3D ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับมิติภาพเนี่ยก็สามารถแยก layer เป็นชั้นๆเนี่ยได้ดีเยี่ยมนะครับ
โอ้นี่ผมดูอยู่ตะกี้นี่ ดีเลยนะครับ
แล้วก็สามารถคุม cross talk ได้ดีนะครับขอบภาพมีความคม แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือตัวแว่นเนี่ย sync สัญญาณด้วย radio frequency นะครับหรือว่าคลื่นวิทยุทำให้การ sync สัญญาณเนี่ยค่อนข้างแม่นยำนะครับไม่หลุดง่ายๆ นะครับอันนี้ก็ถือว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้เลย ทีนี้มาเรื่องของพระเอกของเราบ้างดีกว่านั่นคือระบบปฏิบัติการ
ครับ
Android
อืม
ให้คุณเดเซอร์แนะนำนิดหนึ่ง
ครับสำหรับในปีนี้นะครับเรียกได้ว่า Sony เนี่ยเขาแบบยกโฉมตัวเองใหม่ เอาระบบปฏิบัติการ Android ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มาใส่ลงบนทีวี คือเขาก็ไม่ใช่แบบว่ายกมาเลยนะครับคือเขามีการปรับเปลี่ยน user interface ให้ผู้ใช้เนี่ยใช้งานได้ง่ายเรียกว่า user friendly
ครับนี้คุณกดหน้าแรกของแอปให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
รีโมทอยู่ตรงนั้นอ่ะคุณไปเอามาคุณเดียเซอร์ ชวบ กดปุ่ม Home กดปุ่ม Home อ๋อ
นี่ครับ
ครับผม
จะเรียกได้ว่าคือสวยงามกว่าเดิมเยอะแล้วก็ทำงานได้รวดเร็ว
ครับ ยกเครื่องใหม่เลยนะ
ครับผม
แล้วมีอะไรอีกครับมันทำอะไรได้บ้าง
ด้วยความที่มันเป็นพิเศษ Android เนี่ยไม่ว่าคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆที่อยู่บน Google เนี่ยก็จะมาอยู่บนนี้ด้วย
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับพวกแอปพลิเคชันนะครับอย่างพวกการเช่าหรือซื้อในการดูภาพยนตร์ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาอยู่ในนี้ทั้งหมด
อ๋อก็คือทำได้
ครับ
เลยแบบออนไลน์
ครับผม แล้วอย่างในตอนนี้นะครับอย่างที่ผมพูดตะกี้ไปว่าเราสามารถเล่นเกมบนนี้ได้เลย
ครับ
เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเกมนะครับที่อยู่บน Google Play Store นะครับเรามาติดตั้งบนเครื่องแล้วก็เล่นได้เลย จะใช้ รีโมทหรือ จอย Xbox One ในการเล่นก็ได้
อ๋ออย่างนี้เลย
ครับผม
มีตัวอย่างเกมให้เราดูไหมคือผมชอบเล่นเกมพวกขับรถอะมีอะไรบ้าง
Beach Buggy เลยครับ
อ๋อเกมนี้ยอดฮิตเลยนะ
ครับ
อ๋อเล่นอย่างนี้นี่เองเราสามารถกด รีโมทคอนโทรลเนี่ยปุ่มซ้ายปุ่มขวา
ครับ ในการบังคับทิศทางได้เลย
อ๋อโอเคโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากมีเกมอะไรที่คุณชอบเล่น
ครับ Skyforce ครับแล้วเกม Skyforce นี่ก็เป็นเกมเกี่ยวกับเครื่องบิน
อ๋อ ครับ
ยานรถขับฟิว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 อย่างเงี้ยยิงศัตรู
ยิงอย่างเดียวเลยอะไม่ต้องใช้หัวอะไรมาก
ยิงอย่างเดียวเลย
แต่ก็สนุก
คุณว่าผมไม่มีหัวเลยเนี่ย
มีนี่ไงทั้งใบอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห
คือก็ถือว่ากราฟิกสวยงาม
ครับผม
แล้วเกมหนักๆหน่วงๆอย่างอะไรนะ Asphalt 8
ก็ได้เหมือนกันที่แบบไฟล์ install เป็นกิกเป็นกิกอย่างเงี้ยก็เล่นได้
คือมีหลายกิกอะว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
มีกี่คนครับกิก
กิกเดียวครับ
อ๋อ กิกเดียวนะคุณ แล้วภรรยา
ไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ โอเคอ่ะต่อนี่คือเกม
ครับผม
เล่นได้เลยจะใช้รีโมทธรรมดาเล่นก็ได้ หรือว่าจะใช้จอยของ
ครับ
Xbox เล่นก็ได้
ครับ
ครับ แล้วมีความสามารถอย่างอื่นมีอะไรบ้าง
แล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของการเล่นไฟล์นะครับ
อืม ครับผม
อย่างแต่ก่อนเนี่ยคือเราก็เสียบตรงปุ๊บเข้าตรงโซน Media Player ของ Sony ก็เล่นได้เลย แต่ว่าตอนนี้มันพิเศษคือ
อืม ครับ
เราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในการเล่นไฟล์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น MX Player VLC Player เป็นต้นนะครับ มาใช้ในการเล่นแทน
อืม
ครับ
ซึ่งความสามารถในการเล่นไฟล์ก็หลากหลายขึ้น
ครับ
ประมาณนั้น โอ้งี้เข้าทางเข้าทาง
แน่นอน
นะฮะ ทีนี้มีทางบ้านถามมาว่ามีฟีเจอร์ไหนนะครับ ที่ทำให้ตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีการเชื่อมต่อกับตัว Smart TV ได้บ้าง
อ๋อมีครับ
อืม
คืออย่างทุกวันนี้ทีวีมันฉลาด
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างเงี้ยเป็น Android แล้วด้วยเนี่ย
อ่า
เราสามารถที่จะแปลงสมาร์ทโฟนของเราให้กลายเป็นรีโมทได้
อืม
โดยใช้ควบคุมตัวเครื่อง
อ๋อนี่ที่คุณ ถืออยู่ในมือนี่นะ
ใช่ครับผม
อ่า อ๋อ
นี่ครับ อย่างนี้เลย
ก็คือบางทีเราทำรีโมทหาย แล้วก็มาใช้รีโมทคอนโทรลตัวนี้แทนได้
ใช่ครับ
อ๋อ ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ใช้แบบว่ากดเปลี่ยนช่องก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นเมาส์เลื่อนๆก็ได้
เปลี่ยนช่อง ใช่ครับ คือเล่นเบราว์เซอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับผม อืม ครับ อ่ะ และสุดท้ายครับ มีฟีเจอร์พิเศษอะไรอีกบ้าง
นี่เลยครับ เป็น Google Cast ครับ
What is Google Cast ครับ
เวลาเราดูแอปพลิเคชัน YouTube นะครับบนสมาร์ทโฟนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีการเชื่อมต่อทีวีกับสมาร์ทโฟนเนี่ยอยู่ใน Wi-Fi เดียวกัน วงแลนเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีปุ่ม Google Cast พอเรากดปุ่ม Google Cast แล้วเนี่ย วิดีโอที่เราดูอยู่บนสมาร์ทโฟนเนี่ยจะไปฉายอยู่บนจอทีวีเลย
อ๋อ ก็คือการ control ในการเล่น YouTube เนี่ยง่ายกว่า
ครับผม
ดูจอเล็กๆไม่มันดูบนจอใหญ่เลย
อย่างสมมุติว่าเรามีสมาร์ทโฟนอยู่เงี้ย
อ่า ครับผม
ดูมันจอเล็กรายละเอียดไม่เห็น พอเรากดปุ่ม Google Cast ปุ๊บ วิดีโออันนั้นเนี่ย มันก็จะแสดงขึ้นบน Sony TV
โอ้ นี่ก็เป็นลูกเล่นดีๆของ Android TV จาก Sony โดยสรุปแล้วก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ
ครับผม
เป็นก้าวแรกที่สำคัญของ Sony กับ Android ฉะนั้นเนี่ยท่านไหนสนใจนะครับ
ครับ
ก็สามารถไปลองเล่นฟีเจอร์ Android ต่างๆ เนี่ย ได้ที่หน้าร้านตัวแทนจำหน่ายของ Sony ทั่วประเทศครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ Sony
Android TV
โย